ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านเข้าสู่การประเมินประวัติและผลงานผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่เสนอเพื่อขอรับรางวัล พระพฤหัสบดี ประจำปี พุทธศักราช 2568 ภายใต้ผลงานนวัตกรรม ลูกโนนเมืองประชาสรรค์ ป้องกันการทุจริต คิดดีตามรอยพ่อ ด้วยหลักคุณธรรม 5 ป และคุณลักษณะ 5 ประการ ประเภทผลงานผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 ของนายธีรวัฒน์ ภูพานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ด้วยความยินดียิ่ง จากปัญหาการทุจริตที่เปรียบเสมือนปรสิตที่กัดกินความเจริญของประเทศ ผลกระทบที่ร้ายแรงสร้างปัญหามากมาย โดยเฉพาะในแวดวงการศึกษาที่อาจพังทลาย เพราะความไม่รู้จักพอของใครบางคน ปัญหาที่หยั่งรากลึกแม้แต่ประมุขของประเทศมิอาจนิ่งเฉยต่อการทุจริต ท่านทรงห่วงใยและให้พระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ด้วยความสุจริตใจที่พึงให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ขาวสะอาด เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีแนวทางปฏิบัติ มีภูมิคุ้มกันที่ดี และมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ตลอดระยะเวลาการบริหารสถานศึกษา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ศาสตร์พระราชาสู่การน้อมนำนโยบายของหน่วยงานในสังกัด และความตั้งใจที่จะสร้างโรงเรียนที่ใสสะอาด สร้างคนดี สร้างคนที่มีใจสุจริตโดยแท้จริง โรงเรียนบ้านโนนเมืองประชาสรรค์จึงได้น้อมนำหลักปฏิบัติ และได้ประยุกต์ใช้ แนวนโยบายด้านการป้องกันและต่อต้านการทุจริตในภาครัฐนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้นวัตกรรม ลูกโนนเมืองประชาสรรค์ ป้องกันการทุจริต คิดดีตามรอยพ่อ ด้วยหลักคุณธรรม 5 ป และคุณลักษณะ 5 ประการ สู่การบริหารงานและจัดกิจกรรมต่างๆ ตามแผนงาน การดำเนินงานภายใต้นวัตกรรม ลูกโนนเมืองประชาสรรค์ ป้องกันการทุจริต คิดดีตามรอยพ่อ ด้วยหลักคุณธรรม 5 ป และคุณลักษณะ 5 ประการ ได้สร้างประโยชน์สุขแก่โรงเรียน ครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้เป็นผู้ที่มีใจใสซื่อมือสะอาด ผ่านการขับเคลื่อนหลักคุณธรรม ควบคู่กับคุณลักษณะ ดังนี้ 1. หลักคุณธรรม ประยุกต์ ควบคู่คุณลักษณะทักษะกระบวนการคิด นวัตกรรมได้มุ่งพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของครูและนักเรียน ตระหนักถึงการทำความดี ไม่โอนอ่อนต่ออิทธิพลของการประพฤติชั่ว และพึงให้ครู นักเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง สร้างประโยชน์แก่ชุมชนและประเทศ 2. หลักคุณธรรม ประพฤติ ควบคู่คุณลักษณะมีวินัย นวัตกรรมที่สร้างบุคลากรให้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผ่านการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม แต่งกายถูกต้องตามกาลเทศะ ตรงต่อเวลา และที่สำคัญ คือปฏิบัติตนโดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 3. หลักคุณธรรม ประโยชน์ ควบคู่คุณลักษณะซื่อสัตย์สุจริต นวัตกรรมที่มุ่งการบริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ บริหารโรงเรียนด้วยความตั้งใจที่อยากให้โรงเรียนเป็นแบบอย่างของความซื่อตรง เปรียบเสมือนมือที่สะอาดที่พร้อมจะหยิบยื่นประโยชน์สุขแก่คนรอบข้าง ซึ่งโรงเรียนได้มีการวางแผนสร้างความรู้ความเข้าใจและความตระหนักให้แก่คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชนที่ช่วยให้การดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนสุจริตให้สำเร็จตามเป้าหมาย 4. หลักคุณธรรม ประหยัด ควบคู่คุณลักษณะความพอเพียง นวัตกรรมได้มีการนำคุณธรรมด้านประหยัดอดออม มาบูรณาการเข้ากับหลักความพอเพียง ที่ต้องการใช้พื้นที่ในโรงเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้บริบทโรงเรียนขนาดเล็ก ได้ดำเนินงานจัดสรรพื้นที่ของโรงเรียน ให้มีการปลูกพืชผักสวนครัว และสร้างรายได้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง 5. หลักคุณธรรม ประณิธาน ควบคู่ คุณลักษณะการมีจิตสาธารณะ นวัตกรรมที่เป็นหลักสำคัญของการบริหารจัดการผ่านความตั้งใจสู่การปฏิบัติจริง เพื่อให้บุคลากรมีความตระหนักและความปรารถนาที่จะช่วยเหลือสังคม หรือทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน คลองที่ใสสะอาดเกิดขึ้นจากการมีจิตสำนึกและการร่วมด้วยช่วยกัน เฉกเช่นเดียวกับความสุจริตก็เกิดจากสำนึกที่ดีในตัว และการไม่ให้ความชั่วกัดกินความดีในใจ นวัตกรรมลูกโนนเมืองประชาสรรค์ ป้องกันการทุจริต คิดดีตามรอยพ่อ ด้วยหลักคุณธรรม 5 ป และคุณลักษณะ 5 ประการนี้ ไม่เพียงแต่สร้างนักเรียนครู และบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เป็นผู้มีใจใสซื่อ มือสะอาดเพียงเท่านั้น แต่หมายรวมถึงการเป็นตัวอย่างโรงเรียนสุจริตที่จะไม่ยอมเปิดโอกาสให้อิทธิพลของความชั่ว การโกงกิน หรือการใช้เป็นเครื่องมือหาผลประโยชน์เข้ามาแทรกแซงผู้ที่ทำความดี ผู้ที่เสียสละ ให้มุ่งมั่นที่จะประพฤติตนเป็นคนดีและสร้างประโยชน์แก่แผ่นดินสืบไป